ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเกมนะครับที่ให้อิสระในการปั้นตัวละครเพราะต่อให้เป็นอาชีพเดียวกันแต่ความสามารถก็จะแตกต่างกันไปตามประเภทของ gem ที่เราเลือกใช้ และด้วยความที่ตัวเกมยังมีการอัปเดตและเพิ่มไอเทมใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้ตัวเลือกในการใช้ gem ก็มีเยอะมากยิ่งขึ้น เยอะจนอาจจะทำให้งงว่าจะใช้อะไรดีวะเนี่ย แน่นอนครับระดับของ gem ก็ส่งผลโดยตรงอยู่แล้ว ยิ่งใส่ gem ระดับสูงค่าพลังที่ได้ก็จะยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะพูดถึง gem ระดับ ห้า ดาวเท่านั้นนะครับ จากประสบการณ์และความเห็นส่วนตัว ผมได้คัด จากประสบการณ์และความเห็นส่วนตัวผมได้คัดสรรมาให้ละสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรดี คลิปนี้อาจจะเป็นโอ๊ยสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรดี คลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบ สวัสดีครับ ผม Sound Origin คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ หก gem น่าใช้ที่เหมาะกับทุกสายอาชีพนะครับ gem ทั้งหกเม็ดที่จะนำเสนอนี้ ผมจะเน้นเป็น gem สาย buff ที่ใช้เพิ่มค่าสถานะและความสามารถของตัวละครนะครับ เรามาเริ่มที่เม็ดแรกกันเลย Blood of Jade เป็นหนึ่งใน gem เก่ารุ่นเดิมที่ปัจจุบันได้รับความนิยมอยู่ ด้วยคุณสมบัติของมันที่ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ทำให้ gem นี้ไม่เคยตกยุคเลยสำหรับ gem นี้นะครับ นอกจากมันจะเพิ่มค่าความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเรา สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว มันยังเพิ่มทุกความเสียหายที่เราสร้างได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่เลือดเต็ม และได้โบนัสเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ในตอนที่เลือดเหลือน้อย แต่ถ้าอัพจนถึง rank สาม ในตอนที่เลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่าความเสียหายที่เราได้รับจะลดลงถึง สองเปอร์เซ็นต์อีกด้วย สรุปก็คือทั้งเร็วทั้งแรงทั้งอึด ก็ไม่แปลกที่คนจะนิยมใช้กัน อันดับต่อมานะครับ Purple Hope จากคุณสมบัติของ gem เมื่อเราใช้ skill ประเภท buff มันจะเพิ่ม damage แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ แปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที สถานะนี้จะติด cooldown ทุก ยี่สิบ วินะครับ จะไม่สามารถใช้ซ้ำได้ และถ้าอัพจนถึง rank สาม เราจะได้ cooldown ทุก skill ลดลงอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์อืม เรื่อง cooldown ทุก skill นี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามารวมถึง skill จาก gem ด้วยหรือเปล่า ถ้าใช่ก็แจ่มเลย gem ต่อไปนะครับ ที่จริง gem นี้ไม่ได้จัดให้อยู่ใน gem สาย buff แต่ orb ที่ได้ตอนอัพถึง rank สามก็น่าสนใจทีเดียว แถม skill โจมตีก็เป็นแบบกลุ่ม ได้ทั้งระยะใกล้และไกล ใครที่กำลังมองหา gem ไว้สำหรับฟาร์ม อันนี้ก็ขอแนะนำครับ Void Spark คุณสมบัติของ gem นี้นะครับ เมื่อเราทำการโจมตี มันจะปล่อยสายฟ้าใส่ศัตรูเป็นเวลา หก วินาที และขณะที่ gem นี้กำลังทำงานอยู่ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะปล่อยสายฟ้าต่อเนื่องไปยังศัตรูสูงสุดถึง แปด ตัว ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกว่าลูกชิ่งอะนะ skill นี้นอกจากจะสร้างความเสียหายพื้นฐาน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังบวกความเสียหายเพิ่มเติมให้อีก สี่ร้อยสี่สิบหก ให้กับศัตรูแต่ละตัว skill นี้จะติด cooldown ยี่สิบ วินะครับ ส่วน orb ที่ได้ตอนอัพจนถึง rank สาม ขณะที่ gem นี้กำลังทำงานอยู่ ความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์เป็นไงครับ น่าสนใจไหม หรือถ้ายังไม่ถูกใจผมก็มีอีก gem หนึ่ง Golden Firmament สำหรับ gem นี้นะครับ เมื่อเราสร้างความเสียหายกับศัตรู มันจะยิงคลื่นลมใส่เป้าหมายที่อยู่ใกล้แบบสุ่มจำนวน สาม ลูกเป็นเวลา หก วิ ระยะการโจมตีของ skill นี้จะอยู่ในระยะกลางนะครับ แม้ว่าจะยิงได้ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ก็ยิงทะลุทะลวงได้แบบสุดจัดเลย สร้างความเสียหายพื้นฐาน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และยังบวกเพิ่มให้อีก สี่ร้อยแปดสิบหก ให้กับศัตรู ศัตรูที่ถูกโจมตีหลายครั้งจะได้รับความเสียหายลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการโจมตีครั้งต่อไป งงไหม ใช่ ผมก็งง คืออะไรวะ เอ่อ มันหมายถึงการโจมตีครั้งต่อไปของศัตรูนี่จะลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ไม่ว่ามันจะคืออะไรนะ skill ทั้งหมดของ gem นี้ก็จะติด cooldown ยี่สิบ วิเหมือนกัน และเมื่อเราอัพจนถึง rank สามในขณะที่ gem นี้ยังทำงานอยู่เรายังได้ค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นี้อาจจะดูเหมือนไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ดีกว่าโดนแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถูกไหม ขอเสริมนิดนึง คือผมเคยไปแอบส่องของพวกวานที่อัพจนถึง rank สิบ ค่าหลบหลีกที่ได้มานี่สูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชียวนะ ก็ถือว่าเป็น gem ที่ใช้ได้ดีในทุกสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะตีบอส ฟาร์มมอน หรือแม้แต่ พี วี พี เป็นหนึ่งใน gem ที่ควรมีไว้ใช้นะ ห้ามพลาดเลย gem ต่อไปนะครับ เรามาเสริมความแรงกันหน่อยดีกว่า เป็นอีกหนึ่งใน gem ที่ควรมีไว้ใช้นะขาดไม่ได้เลยนี่ขอเตือน กับ Rolling Consequence คุณสมบัติของ gem นี้นะครับ เมื่อเราทำการโจมตี มันจะเพิ่มค่าคีให้กับเรา สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วิ และถ้าตีจนขี้แตก มันจะระเบิดเป็นไฟเผาศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง สร้างความเสียหาย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที skill นี้ก็มี cooldown เหมือนกันนะครับ ยี่สิบ วิ และเมื่ออัปเกรดจนถึง rank สาม มันจะเพิ่มโอกาสติดขี้ให้กับศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้อีกด้วย สามเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าร้อนแรงดั่งไฟเยอะกันเลยทีเดียว แล้วก็มาถึง gem เม็ดสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น gem น้องใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาได้ไม่นาน เป็น gem ที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะด้วยคำอธิบายที่กำกวม แต่หลังจากที่ได้ gem นี้มาใช้ตอนลงอีเวนต์ครั้งก่อนถึงได้พบว่าสิ่งที่ gem นี้ทำได้มันดีกว่าคำอธิบายที่บอกไว้ซะอีก งั้นเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายของ gem นี้กันก่อน Colossus Engine จากคำอธิบายนะครับ gem นี้มันบอกไว้ว่าเมื่อเรากดใช้ skill ประเภท buff เราจะได้สถานะ Colossus Strength เป็นเวลา หก วินาที สถานะนี้มันจะเพิ่ม skill damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงขนาดและก็ระยะของ skill ด้วย สถานะนี้จะติด cooldown ยี่สิบ วินะครับ และถ้าอัพจนถึง rank สาม เราจะไม่ติดสถานะ knockback เป็นเวลา หนึ่งจุดสอง วินาที ฟังแล้วคิดว่า gem นี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูเผินๆก็เหมือน gem เพิ่ม damage ทั่วๆไปใช่ไหม แต่สิ่งที่ gem นี้ทำได้และคำนิยามที่เหมาะสมกับมันที่สุดก็คือ Booster Engine ครับ เพราะมันไม่ได้เพิ่มแค่ skill damage หรือระยะเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มันยังรวมถึงสถานะจาก buff ที่เรามีอีกด้วย ถ้ามีทั้งโจมตีทั้งความเร็ว gem นี้ก็จะทำการ power up ให้โหดขึ้นไปอีก ถ้านี่คือการ์ตูนดราก้อนบอลนะ อารมณ์มันก็เหมือนตอนแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่านั่นแหละ get ไหม และด้วยความที่มันมีค่าป้องกันสถานะ knockback นะครับ ทำให้ gem นี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับผมใน พี วี พี ก็จบไปแล้วนะครับกับ gem ทั้งหกเม็ดที่ผมมานำเสนอ ส่วนค่าสถานะทุกอย่างที่พูดมาก็เป็นเพียงแค่ rank หนึ่งเท่านั้น สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะใส่อะไรก็ลองใช้ที่ผมแนะนำดูเป็น base พื้นฐานไปก่อนก็ได้ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ระดับ สองทับห้า แต่ค่า Resonance ที่ได้ตอนอัพก็ยังเยอะกว่า gem ระดับหนึ่งหรือสองดาวอยู่ดี ยังไงก็ใส่ๆไปเถอะครับ ใช้ได้ยาวๆแน่นอน เพราะ gem ทั้งหมดที่ผมเลือกมาเนี่ยผมจะเน้นเป็น gem ที่ใช้เพิ่มค่าสถานะมากกว่า ประมาณว่าพื้นฐานแน่นก่อนอะอย่างอื่นค่อยว่ากัน ส่วนอีกสองเม็ดที่เหลือนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยครับ จะใส่เป็นประเภทโจมตีหรือป้องกันก็จัดได้เลยตามใจ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่าเกมนี้มันให้อิสระในการปั้นตัวละคร เพราะฉะนั้นไม่มีถูกหรือผิดหรอกครับ มีแค่ชอบกับไม่ชอบเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาแนวทางในการปั้นตัวละครอยู่ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้ gem ที่ต้องการใช้โดยไว และก็เช่นเคยฮะ หากมีข้อมูลไหนผิดพลาดหรือใครมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ที่คอมเมนต์นะ สำหรับวันนี้ต้องพูดว่าอะไร บ๊ายบาย